สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตการทำซ่านะครับวัตถุดิบหลักของเราคือเนื้อวัว วันนี้จะเป็นซ่าตับนะครับเพราะว่าตับเยอะกว่าเนื้อ วัตถุดิบก็มีเนื้อวัวตับมีเครื่องในเลือดนะครับ อันนี้เพี้ยครับ คนไทยเรียกว่าขี้อ่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักผักก็จะมีผักไผ่ต้นหอม
มองกล้องมองกล้องพยายามมองกล้องครับอย่ามามองคนดู
ผักชี มี ตะไคร้ นี่นะครับผักไผ่ถ้าไม่รู้จักกันนะครับ ผักไผ่ ตอนนี้เราจะมาปรุงเลยนะครับรวบรัดวิธี
เลิกไหมมันดังไหม
นี่ครับพริกลาบ เรากะปริมาณไม่ได้นะครับเราจะใส่
ส่วนข้าวนึ่งนี่ไม่เกี่ยวครับข้าวนึ่งเอาออกมาก่อน ข้าวนึ่งไม่มีส่วนร่วมครับ
เราจะใส่นะครับเรากะไม่ได้นะครับเราจะเอารสชาติว่านะครับ ตอนนี้เราคนเพี้ยไปแล้ว
ใส่ผงชูรสเยอะๆครับสำหรับคนที่ ไม่กลัวว่าหัวจะล้างนะครับ
ใส่ผงรสช้อนนึงอร่อยมาก
ครับตอนนี้ใส่เลือดนะครับ
ลงยูทูบ
สำหรับท่านที่จะทำทานที่บ้านนะครับ เลือดไม่ต้องเอาไปต้มก็ได้ครับ
คว้าเอา
ใส่หมดเลยครับเราสายโหด
ไม่ ไอตอนอยู่กันส่วนตัวไม่ทำมาทำไอตอนอยู่กัน หลายๆคนเสียงแทรกเยอะ
นะครับ ตอนนี้คาดว่าน่าจะเผ็ดนะครับ
ที่เปิดอ่ะครับ
เราจะเอาเพี้ยที่ผสมกับพริกลาบนะครับคนนะครับ
YouTube เอาลง YouTube อีก
ใส่หมดเลย
เนี่ยไปละแก้ไปกันพี่
คนก่อนนะครับตอนนี้ ดูแบบโหดๆไปเลย
พี่บอกย่าไปนะพี่บอกเดียวนะผมมากินละผมชอบซื้อเย็นตาโฟหมดนะพี่ เย็นตาโฟรสแซ่บกว่านั้นเจ้าเนี่ย
ครับตอนนี้งดโม้ก่อนนะครับ ถ่ายอย่างเดียว
มา
จากนั้นเราเอาตะไคร้ใส่ครับ ใส่เยอะครับหอม นะครับผักไผ่ผักชีต้นหอม คนลงกันเลยนะครับ
เก้า เออนี่อันนี้ตัวผสมนะ
ดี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 
เครื่องปรุงหลักมีอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ
คือดีครับ นี่ครับดีครับ ตอนนี้ดูแล้วมันไม่น่าจะเผ็ดนะครับมันไม่น่าจะอร่อยเราเติมพริกลาบลงไปอีก
โอ้โห
เราไม่มีการตวงนะครับ นี่ครับอันนี้คือดีนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย นะครับดี ละเลงนะครับ ใส่หน่อยนึง ครับ ที่เห็นข้างๆจานมะเขือเทศนะครับเป็นมะเขือเทศแช่น้ำปลามันคือเครื่องเคียงนะครับ นี่คนให้เข้ากันนะครับ
คนแอบกลืนน้ำลายเนี่ย
โอ้โหตกไปแล้ว
ไอ้กระมังไอ้ชามพวกนี้ล้างหมดแล้วนะ
ครับ ทุกอย่างขอเสนอว่าดิบหมดทุกอย่างนะครับ
ล้างน้ำหน่อย
อันนี้การชิมครับ
เนี่ย
เขาบอกว่าเด็ดครับ นะครับซ่า เรียบร้อยโรยผัก
ถ้าเผ็ดมากๆเราจะเติมอะไรเข้าไป
พร้อมเสิร์ฟครับ